Valorant แม่งก๊อปว่ะแม่งก๊อป Overwatch เนี่ยตัวนี้เป็นเหมือนคันโซเลยโอ้ดูดีเล่นเหมือนเคาน์เตอร์เลยเนี่ยอะไรเนี่ยจริงเหรอ ซึ่งถ้าคุณยังไม่แน่ใจก็ขอให้ติดตามวิดีโอนี้ไปได้เลยครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มในส่วนของประวัติของเกม Valorant กันก่อนนะครับ อัปเดตแรกของเกม Valorant นั้นเริ่มต้นในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2019 โดยทาง Riot Games นั้นได้มีการเปิดเผยว่าได้มีการพัฒนาเกมแนว Tactical Shooting ขึ้นมา โดยใช้codename ว่า Project A โดยข้อมูลที่ทราบได้ในช่วงนั้นก็คือเกมถูกเซตในโลกอนาคต และผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครที่เล่นได้หลากหลาย และก็เป็นเกมแนว Tactical Shooting ซึ่งนั่นก็คือไม่ใช่เป็นเกมที่ใช้ในการยิงอย่างเดียว แต่ต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อสามารถเอาชนะอีกฝ่ายให้ได้ และยังเป็นเกมที่มุ่งเน้นไปในด้านของ e-sport โดยสังเกตจากการที่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยให้ความสำคัญจากการป้องกันการใช้โปรแกรมโกง หรือความ lag และค่า ping ต่างๆเนี่ยที่ส่งผลต่อการเล่นของผู้เล่น และข่าวคราวของเกมนี้ก็ได้จางหายไป จนเวลาผ่านไปถึงวันที่ 2 มีนาปี 2020 ทาง Riot Games ก็ได้เปิดเผยชื่อที่แท้จริงของ Project A ซึ่งนั่นก็คือชื่อว่า Valorant ซึ่งกำหนดการเปิดก็คือซัมเมอร์ของปี 2020 ซึ่งนั่นก็คือวันที่ 2 มิถุนายน
Because we're launching it in a few weeks.
และ closed beta ในช่วง 28 พฤษภาคม ซึ่งในระหว่างนั้นนอกจากทีมผู้พัฒนาที่เอาแต่อู้งานเล่นเกมนี้โดยไม่ยอมทำงาน <laughs> ทำให้เกมออกช้าแล้วเนี่ย
Yeah! You're actually What?
อันนี้ไม่ใช่ครับผมล้อเล่น แล้วก็มีการแจก key beta ให้กับเกมเมอร์ต่างๆ หรือผู้เล่นคนอื่นที่ได้ดูlive stream ของทีมผู้พัฒนาจะมีการแจก key beta เป็นแบบสุ่มๆ ให้ผู้เล่นนั้นสามารถมาเล่นในเซิร์ฟได้ แต่สำหรับคนที่ได้ key ในช่วงนั้นนะครับ แต่ดันอยู่ฝั่งเอเชียเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่า โอ้โห lag ชิบหาย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรในเมื่อเกมมันเปิดตัวแล้ว แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับในภูมิภาคต่างๆ โอเคครับ จบไปในส่วนประวัติย่อๆของเกมนี้นะครับ ต่อมาจะพูดถึงในหัวข้อที่ว่า Valorant เนี่ยไปก๊อปเกมอื่นมาใช่ไหมเนี่ย ซึ่งเรียกว่าเป็นข้อกังขาของเกมนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทาง Riot Games เนี่ยในตอนแรกเนี่ยบริษัทเนี่ยก็มีเกมเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ League of Legends ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยอาจจะมีเกมเพิ่มเข้ามาบ้าง แต่ก็เป็นเกมที่ดูเหมือนว่าเป็นเกมที่เคยมีอยู่แล้ว และลองมาทำในฉบับ League of Legends เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น Teamfight Tactics ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Auto Chess หรือ Legend of Runeterra ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Hearthstone ซึ่งหลายคนอาจจะเหมารวมไปยัง League of Legends ที่เป็นเกมที่พัฒนามาจากเกม Dota แต่มีการปรับปรุงและพัฒนาจนเป็นเกม MOBA รูปแบบใหม่ แต่ก็ต้องขอบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผิดและก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่กลับดีด้วยซ้ำที่ทำให้เกมแนวแนวหนึ่งเนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น แต่แน่นอนเหรียญก็มี 2 ด้าน มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดในเมื่อมีคนเกลียดเนี่ยเขาก็ต้องพยายามมองว่าเกมเหล่านี้ก๊อปมา โอเคงั้นเราจะมาดูกันเลยว่าจุดไหนบ้างที่คนเขาบอกว่าเกม Valorant เนี่ยก๊อปเกมอื่นมา เอาช่วง First Look ก่อนนะครับ นั่นก็คือช่วงที่เกมยังใช้ชื่อว่า Project A อยู่ ในช่วงแรกของคลิปก็จะเห็นว่า gunplay แล้วก็รูปแบบด่านเนี่ยมีความคล้ายกับ Counter Strike มากกว่า Overwatch ซะอีก แล้วหลังจากนั้นคลิปก็จะเริ่มแสดง ability ต่างๆ ของตัวละครอื่นๆ ซึ่งหลายคนก็คงจะติดใจกับตัวละครตัวนี้ที่ชื่อว่า Sage ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมและยังสามารถสร้างกำแพงขึ้นมาได้อีก นะนี่มันอย่าบอกนะว่า และบางส่วนของคลิปนั้นก็แสดงให้เห็นถึง gameplay ของตัวละครที่ชื่อว่า Jett ซึ่งทำให้เห็น skill ที่หลากหลายและ movement ที่มากมายของตัวละครนี้ จากการขยับตัวที่รวดเร็วและกระโดดขึ้นในที่สูง ซึ่งเป็น movement ที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักในเกม Counter Strike แต่ดันกลายเป็นรูปแบบการเล่นที่เห็นได้มากในเกม Overwatch ดังนั้นผู้เล่นหลายคนจึงปักใจเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นส่วนผสมระหว่างเกม Counter Strike และเกม Overwatch โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ยืนยันว่าเกมนี้เนี่ยมีความเป็นแนวเกมเดียวกับ Counter Strike มากกว่าที่เป็นแนวเกมแบบ Overwatch ซึ่งนี่ก็เป็นช่วงแรกที่เกมโดนข้อครหาว่าเป็นเกมที่ลอกเลียนมาจาก Overwatch กับ Counter Strike ต่อมาเรามาพูดถึงในช่วงที่เกมเปิดตัวออกมาจริง ๆ แล้ว ในส่วนของ gameplay นั้นเมื่อลองเล่นก็จะรู้ได้เลยว่าเกมเนี่ยมีความเป็น Counter Strike อย่างมาก ทั้ง Objective ที่เป็นการวางระเบิดและการกู้ระเบิด และระบบการซื้อปืนต่างๆ ในแต่ละรอบ ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องทำการวางแผนเรื่อง Economy หรือก็คือเงินภายในเกม และการเคลื่อนที่ของตัวละครนั้นก็ไม่ได้รวดเร็วและคล่องแคล่วเหมือนใน Overwatch จะมีแค่เพียงบางตัวเท่านั้นที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่รวดเร็ว แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัว และความหนักเบาของอาวุธที่ส่งผลต่อความเร็วในการเดินหรือการเคลื่อนที่ ในส่วนของ gunplay ของเกมนี้ เมื่อได้ลองเล่นก็จะรู้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมีความเหมือนกับ Counter Strike เป็นอย่างมาก ทั้งในส่วนของปืนเมื่อลองใช้แล้วก็จะรู้เลยว่าปืนนี้เนี่ยเป็นปืนไหนใน Counter Strike และรูปแบบการยิงในภายในเกมนั้น ที่ว่าการยิงนั้นในรูปแบบ aim down sight นั้นไม่ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด กลับกันในบางโอกาสนั้นการ hip fire นั้นก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าการใช้ aim down sight ในการยิงเสียอีกในส่วนของแผนที่นั้นก็มีบางแผนที่ครับที่หน้าตาดันไปเหมือนแผนที่ Mirage ในเกม Counter Strike แต่ map อื่นๆ ก็ไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับ map เกมอะไรเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเรื่องที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือตัวละคร เริ่มจากดีไซน์ของตัวละครก่อนเลยก็แล้วกัน ก็หลายตัวก็ดู unique นะครับ แต่บางตัวแล้วเห็นแล้วก็รู้สึกเหมือน เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะเนี่ย และในส่วนของ skill นั้น พอ gameplay จริงๆออกมานั้น ก็เป็นการตอกกลับหน้าคนที่บอกว่าเกมนี้เหมือน Overwatch มาก เพราะ skill ของตัวละครนั้นจริงๆ แล้วถือว่าตัวละครหนึ่งเนี่ยมี skill แค่ 1-2 skill เท่านั้น และในอีก 2 skill ที่เหลือนั้นออกมาในรูปแบบของ gadget มากกว่า ซึ่งนั่นก็คือมีการใช้แล้วหมดไป และต้องเสียตังค์ซื้อเพื่อต้องการจะใช้ skill นั้น และก็มีเพียงแค่บางตัวละคร ซึ่งต้องขอย้ำว่าเพียงแค่บางตัวเท่านั้นจริงๆ ที่มี skill คล้ายคลึงกับตัวละครใน Overwatch ซึ่งถ้าไม่นับในกรณีนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีความคล้ายคลึงกับ Overwatch แม้แต่น้อยเลย ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกในเรื่องของ UI สเปรย์หรือแบบ skin ต่างๆ อาจจะเหมือนแบบเกมบางเกมบ้าง แต่ผมขอบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะเมื่อรวมหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่หลายคนบอกว่าก๊อปมาจากอันนู้นบ้างทำมาจากอันนี้บ้างคล้ายกับอันนู้นบ้างแต่พอเมื่อออกเป็นเกม Valorant จริง ๆ เนี่ยตัวเกมนี้ก็มีความเป็นตัวของตัวเองอย่างมากเลยทีเดียว และถ้าจะสรุปว่าเกม Valorant นั้นก๊อปเกมอื่นมาหรือไม่ ผมก็จะพูดแบบนี้แล้วกันครับ มีคนอยู่คนหนึ่งผลิตช็อกโกแลตออกมาแล้วก็ขายได้ดีมาก แล้วต่อมาก็มีอีกคนหนึ่งได้ทำการผลิต white chocolate ออกมาขาย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมหรือวิธีทำในรูปร่างภายนอกนั้นกลับไม่เหมือนกันเลย ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องรสชาติด้วย ที่ไม่มีความคล้ายกัน แต่ก็ยังมีรสสัมผัสของความเป็นช็อกโกแลตอยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมองว่าคนที่ผลิต white chocolate ออกมานั้นไปก๊อปปี้ช็อกโกแลตที่มีอยู่แล้ว ก็แปลว่าเกม Valorant นั้นไปก๊อปเกมอื่นมา แต่กลับกันถ้าเพื่อนๆคิดว่านี่ไม่ใช่การลอกเลียนแบบหรือการก๊อปปี้อะไรต่างๆ ให้เหมือนกัน ก็ถือว่า Valorant นั้นไม่ใช่เกมที่ลอกเลียนแบบเกมอื่นอย่างที่ถูกกล่าวหามา ดังนั้นคนที่จะตัดสินนั้น ก็ขอให้เป็นคำตอบของแต่ละคนละกันครับ เพราะสิ่งสิ่งเดียวกันเนี่ยเราสามารถมองได้หลายมุม ดังนั้นถึงแม้คำตอบจะไม่เหมือนกัน แต่ก็ต้องเคารพคำตอบซึ่งกันและกัน ซึ่งสำหรับผมนั้น ขอบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมอื่น แม้จะไม่ใช่เกม original ก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่เกมที่ไปก๊อปเกมใครเกมอื่นมา เพราะเวลาเล่นเกมนี้นั้น ผมไม่ได้นึกถึงเกมอื่นๆเลย เพราะเวลาเล่นผมก็รู้สึกถึงเกม Valorant ไม่ได้รู้สึกถึงเกม Counter Strike แม้แต่อย่างใด และที่สำคัญนะครับ เกมนี้มันสนุกครับ โอเคครับ ก็สิ้นสุดสำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยก็ดีครับ Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ